มาค่ะ วันนี้มาในตลาดนะคะ เข้าในตลาดเวลาสามทุ่มตรงนะคะ วันนี้เอาใจ เพื่อนในเฟซในใน ใน YouTube นะคะ ใน YouTube นะ เดี๋ยววันนี้เราจะเอาใจคนที่ เงินน้อยนะคะ เพิ่งเริ่มฝึกนะ เป็นเด็กใหม่เลยนะคะ ไม่เคยเทรดมาก่อนนะคะ ไม่เคยฝึกวินัยอะไรต่างๆมาก่อนนะ วันนี้บิมเอาใจเด็กใหม่ทุกคนนะคะ ที่เข้ามาในตลาดแห่งนี้แล้วคิดว่า เราจะประสบความสำเร็จ แล้วก็เราพยายามฝึกเป็นมือใหม่นะที่พยายามฝึกนะคะ วันนี้ปิมจะพาเทรดนะคะ ปิมจะพาเทรดด้วยเงินที่เหลือไว้ใน พอร์ตเนี่ยที่สิบเหรียญนะคะ เสมือนว่าเราเริ่มต้นเท่ากันนะคะ สิบเหรียญเท่ากันนะ สิบเหรียญเท่ากันนะคะ วันนี้ตามวินัยจริงๆเลยนะคะ ตามวินัยจริงๆเลย ปิมจะเริ่มต้นตั้งแต่ วันนี้เป็นต้นไปที่จะพาทุกท่านนะคะ ทุกคนนะ ให้ทำตามวินัย นะคะ ตามเป้าตามวินัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของนักเทรดนะคะ การลงทุนของเรานะคะ เราจะลงทุนอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะคะ ซึ่ง สามเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตเนี่ย ของ สิบ เหรียญนะ ก็คือขั้นต่ำคือเรากดได้ที่ หนึ่ง เหรียญเนาะ ดังนั้นเราจะออกไม้ที่ หนึ่ง เหรียญนะคะ หนึ่ง เหรียญนะคะ นะ หนึ่ง เหรียญนะคะ สองไม้ติดหยุดแพ้ สองไม้ติดหยุดเช่นเดียวกันนะคะ จะพยายามทำตามวินัยนะคะ จะพาทุกท่านเพื่อนๆทุกคนน้องๆทุกคนนะคะ ทำตามวินัยนะคะ ทำตามวินัยให้เป็นนิสัยนะ จะพาทำเลยนะ ตั้งแต่คลิปนี้เป็นต้นไปนะคะ ตั้งแต่คลิปนี้เป็นต้นไปนะ โอเค ตอนนี้เราตีแนวรับแนวต้านแนวซ้อนทั้งหมดนะคะ เราดูกันว่าเขาจะวิ่งยังไงนะคะ อ่า โอเค ปิมเข้าเดอร์ซื้อขึ้นไปนะคะ ปิมเข้าเดอร์ซื้อขึ้นไป ไม่รู้ว่าจะรอดไหมสำหรับไม้นี้นะ เพราะเขาโดนเทจากแนวซ้อนย่อยนะคะ ที่ด้านบนนะ เราซื้อที่กลางน้ำกลางแนวนะคะ ค่อนข้างเสี่ยงนะ ซื้อที่กลางน้ำกลางแนวค่อนข้างเสี่ยงนะคะ มีความเสี่ยงสูงเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ที่ห้าวินะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ เราจะพอจะ ชนะได้ไหมนะคะ สำหรับออเดอร์นี้นะคะ สามสิบวิค่ะ อีก สามสิบวินะคะ ค่อนข้างที่จะเข้าออเดอร์เร็วเกินไปนะวันนี้นะ น่าจะดูให้ละเอียดกว่านี้นะคะ ข้อเสียนะคะของวันนี้นะคะ อ่ะ โอเค ค่อยๆดูนะคะ ค่อยๆดู ตอนนี้เขากำลังวิ่งเจอกับแนวซ้อนนี้นะคะ แนวซ้อนนี้เป็นแนวต้านนะ อ่ะ เราดูค่ะ แนวที่อยู่ด้านบนมีโอกาสเทเขาลงได้นะคะ เพราะว่าเขาวิ่งไปในโซนของแนวต้านที่แข็งแรงแล้วนะคะ แนวนี้นะ หกวิค่ะ ห้าวิค่ะ อย่าเพิ่งลงมานะคะ โอเค ชนะไปไม้แรกนะคะ ชนะไปไม้แรกนะ เรามาดูกัน ว่าทำไมบีมถึงเข้าออเดอร์นะคะ ว่าทำไมบีมถึงเข้าออเดอร์นะคะ แนวนี้มีความเสี่ยงเพราะอะไรนะคะ มีความเสี่ยงเพราะอะไร เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขากำลังวิ่งเข้าไปโซนแนวต้านนะคะ เมื่อเขาวิ่งเข้าไปโซนแนวต้านเนี่ย มีแรงขายรออยู่แน่นอนนะคะ มีแรงขายรออยู่แน่นอน แล้วจุดที่เราซื้อเนี่ยเป็นแนวซ้อนนะคะ เป็นโซนของแนวซ้อนกรอบย่อยตรงนี้แค่แท่งนี้นะ เขียวแดงเขียวแดงเขียวแดงโซนนี้นะคะ ปิมตีดักไว้รอนะคะ ปรากฏว่าแท่งก่อนเข้าออเดอร์นะ เขาเขาปิดนะคะ เขาไม่สามารถลงต่ำได้มากกว่านี้นะคะ ปลายไส้ของเขานะคะ ปลายไส้ของเขาสูงขึ้นนะคะ ปลายไส้ราคาที่ต่ำที่สุดในแท่งนี้สูงขึ้นกว่าเดิมนะคะ ซึ่งกรอบ sideway ตอนนี้เขาพักตัวอยู่นะคะ ปิมก็เลยเห็นเขาปิดแท่งนี้แล้วเขาเปิดมานะคะ เขาเปิดมาพยายามที่จะขึ้นไป จึงซื้อขึ้นนะคะ ซื้อขึ้น เพราะคาดหวังว่าแนวตรงนี้แนวรับตรงนี้นะคะ ตอนนี้เขาเปิดราคาไปเนาะ แนวรับตรงนี้จะผลักเขาขึ้นได้นะคะ แนวรับตรงนี้จะผลักเขาขึ้นได้ นั่นคือสิ่งที่คาดการไว้นะคะ เพราะตอนนี้การวิ่งของราคาเขาเป็นกรอบ sideway เป้าหมายของเขาคือด้านบนแนวต้านนะคะ ตราบใดที่เขายังไม่ขึ้นถึงแนวต้าน เขามีโอกาสที่จะพยายามไต่ขึ้นไปที่แนวต้านนะคะ แต่เมื่อเขาถึงแนวต้านแล้วมีโอกาสที่เขาจะเทลงนะคะ เพราะว่าราคาเขาจะวิ่งชนแนวรับแนวต้านที่สำคัญ แล้วเขาจะถูกดิดลง ยกเว้นว่าเขาสะสมแรงซื้อนะคะ จนสามารถทะลุแนวนี้ได้นะคะ โอเค ไม้แรกไปแล้วนะคะ นะพยายามที่จะไต่ขึ้นนะคะ พยายามที่ไต่จะไต่ขึ้น แรงจากไหนที่ส่งสะเขียวสามแท่งนี้ขึ้นไป คือแรงแนวซ้อนนี้นะคะ ที่ดีดเขาขึ้นได้นะคะ แต่การซื้อตรงนี้ทั้งๆที่เขา ถ้าเราจะซื้อขึ้นต่อนะคะ มีความเสี่ยง เพราะว่าตรงนี้เป็นแนวต้านแล้วนะคะ แนวต้านเคยเทแดงลงนะ แท่งนี้ก็แท่งยืนยันนะคะ ว่าตอนนี้แนวต้านกำลังทำงานอยู่ เราดูเราดูว่าเขาจะพ้นได้ไหมนะคะ รอแท่งนี้จบก่อนนะคะ ปลอดภัยรอแท่งนี้จบก่อน ดูสัญญาณเขาก่อนว่าเขาจะลงหรือว่าเขาจะขึ้นนะคะ เพราะตอนนี้เขาชนที่ผนังบ้านโซนบนแล้วนะคะ เขาชนที่ราคาของแนวต้านนี้แล้วนะ ถ้าเขาขึ้นได้เขาจะปิดโซนแถวนี้นะคะ เป็นปิดโซนแถวนี้ และที่ปลอดภัยมากที่สุดคือเขาต้องปิดเหนือแนว คือเอาชนะปลายไส้นี้ได้ นั่นก็คือแรงของเขาที่พร้อมจะส่งกราฟขึ้นนะคะนะรอแท่งนี้จบก่อนนะคะ รอแท่งนี้จบ รอดูว่าเขาจะยืนเหนือแนวปลายไส้นี้ได้ไหม ถ้ายืนได้ถือว่าเขามีโอกาสที่จะขึ้นต่อนะคะ แต่ถ้าปิดต่ำกว่าแนวมีโอกาสที่จะโดนเทลงมาจากแรงขายด้านบนนะ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าจะเป็นยังไง อ่า โดนแรงขายเทลงมาแล้วนะคะ แต่แนวซ้อนด้านล่างก็ดีดเขาขึ้นนะ ตอนนี้ยังไม่ปลอดภัยทั้งการซื้อขึ้นและซื้อลงนะคะ ทั้งการซื้อขึ้นและซื้อลง แนวล่าง แรงซื้อแรงขายเข้าที่ปลายไส้นะ แนวนี้สามารถดีดเขาขึ้นได้นะคะ เพราะว่ามันทำหน้าที่เป็นแนวรับนะ แนวต้านเก่าต้าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต้านแท่งนี้ไว้ได้ ย่อมเป็นแนวรับที่แข็งแรงด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เขาลงมาโซนนี้มีโอกาสโดนดีดขึ้นได้ นะคะ อ่ะ คลิปนี้สำหรับมือใหม่โดยเฉพาะเลยนะ ค่อยๆดูนะคะ แนวต้านมีแรงขาย แนวรับมีแรงซื้อนะคะ การที่กราฟวิ่งขึ้นไปเขาต้องพัก วิ่งขึ้นไปเขาต้องพักนะคะ หรือว่าเทลงมาเขาก็ต้องหยุดพักเช่นเดียวกัน อ่า พยายามขึ้นมากเลยนะ เพราะว่าแนวซ้อนด้านล่างดีดเขาขึ้นนะคะ อ่ะ รอดูค่ะ รอดู สองไม้ติดหยุดนะคะ ออเดอร์แรกไปแล้วนะ เราจะไม่ดูที่กำไร ไม่ดูที่เงินอะไรนะคะ เป้าหมายของเราก็คือออกไม้ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ออกไม้ สามเปอร์เซ็นต์ สำหรับมือใหม่ที่ นี่เขาอยู่ที่แนวรับนี้พอดีเลยนะคะ อาจจะส่งเขียวขึ้นได้นะคะ อาจจะส่งเขียวขึ้นได้ อ่า ส่งเขียวขึ้นไปแล้วนะคะ ส่งเขียวขึ้นไปแล้ว แต่ปิมยังไม่ซื้อ เพราะว่าตอนนี้เขาใกล้โซนแนวต้านมากนะคะ เขาใกล้โซนแนวต้านมาก อาจมีโอกาสโดนเทลงได้ แต่อย่าลืมนะ ปลายไส้ของแท่งแดงเนี่ย นำร่องขึ้นไปแล้วนะคะ นำร่องขึ้นไปแล้ว อ่ะ เดี๋ยวรอดูกันค่ะ รอแท่งนี้จบนะคะ ว่าเขาจะลงต่อหรือว่าเขาจะพยายามขึ้นต่อนะ ตอนนี้ยังไม่ปลอดภัยนะคะ โซนนี้ยังไม่เป็นช่วงที่แคบมากให้ให้กราฟวิ่งนะ แคบมากเกินไป เราจะไม่ยุ่งนะคะ โอเค เราไปดูออเดอร์ เราไปดูคู่อื่นๆนะ เป็นยังไงบ้างนะคะ เห็นแนวต้านนี้ไหมคะ แนวรับนี้ไหมคะ แนวนี้นะคะ แนวนี้สวยงามเลยนะคะ แนวนี้เคยรับราคาไว้ได้นะคะ แนวนี้นะ โอเค เขายืนเหนือแนวนะ พยายามยืนเหนือแนว แนวรับมีแรงซื้อนะคะ แนวต้านมีแรงขาย ตอนนี้เขากำลังอยู่ในในแนวรับเดิมนะคะ แนวรับเดิม เราจะยังไม่ซื้อขึ้นนะคะ เราจะยังไม่ซื้อขึ้นนะ ตอนนี้เขามีโอกาสที่จะโดนแนวซ้อนด้านบนเทลงเช่นเดียวกันนะคะ นี่เป็นโซนแนวซ้อนนะ แนวซ้อนเยอะเกินไปนะคะ โอ้ พยายามขึ้นมากเลยค่ะ พยายามขึ้นมากเลย เยี่ยม ปลอดภัยคือรอเขาพ้นค่ะ แล้วซื้อขึ้นต่อนะคะ อ่า เดี๋ยวรอดูก่อนนะคะ รอดูก่อน ยืนบนแนวพอดีเลยเห็นไหมคะ ยืนบนแนวพอดีเลย กรอบราคานี้เป็นกรอบวิ่งหนึ่งนะคะ กรอบราคาด้านบนเป็นอีกชั้นหนึ่งของตึกนะคะ เป็นอีกชั้นหนึ่งของตึกนะคะ โซนนี้เป็นโซนกรอบไซด์เวย์กว้างนะคะ เขาพยายามที่จะขึ้นมากนะ ลองดูว่าเขาจะขึ้นได้ไหมนะคะ มาแนวต้านก็มีแรงขายรออยู่นะ แต่ไส้ปลายไส้นำร่องไปแล้วนะคะ โอเค พิมซื้อขึ้นไปแล้วนะคะ พิมซื้อขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวเรารอดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ แนวนี้เนี่ยมีโอกาสดีดเขาลงได้ อ้าว ดีดลงแล้วนะคะ แนวนี้นะ ปลายไส้นี้นะคะ อ้าว ว่ายังไงคะคุณ ขึ้นไปแรงก็ไม่ดีนะคะ ขึ้นไปแรงก็ไม่ดีจะโดนเทลงได้นะคะ การที่กราฟขึ้นไปแรงเขาอาจจะไปชนแนวต้านเก่า แนวต้านเก่าที่เรายังมองไม่เห็นตอนนี้นะคะ แนวต้านเก่าที่ยังไม่มองไม่เห็นตอนนี้มีโอกาสโดนเทลงได้ แล้วแถมราคาเราก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เขาเปิดแทนที่เราอะเราไม่รู้ไงคะว่าเขาจะขึ้นได้ไหมนะ แต่เราเห็นท่าทีแล้วเขาน่าจะขึ้นได้เราก็เลยกดซื้อขึ้นนะคะ แต่ราคาไม่ดีนะ มีความเสี่ยงนะคะ ห้าวิค่ะ ยังยังโดนปลายไส้เหล่านี้เทลงอยู่นะคะ เนี่ยนะคะ เป็นปลายไส้ที่เทเขาลงนะ โอเค รอดูนะ อ่า พิมพ์ต่อเลยค่ะ โอ้โห โดนเทลงนะคะ โดนเทลง โดนเทลงนะคะ โอ้ โดนเทลงนะคะ โดนเทลง โอเค เรามาลุ้นกันค่ะ ที่จริงวันนี้ควรหยุดที่สองไม้ติดนะคะ เพราะว่าเราเทรดไปแล้วสองไม้ติดนะ อ่า เราลุ้นกันค่ะว่าไม้นี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ เขาอาจจะโดนเทลงมาแล้วนะ ถ้าดูอย่างนี้อาจจะโดนเทลงมาแล้ว ขึ้นต่อไม่ไหวแล้วนะคะ ขึ้นต่อไม่ไหวแล้ว สิบสี่วิค่ะ น่าจะแพ้นะคะ ไม้นี้น่าจะแพ้นะ เราคิดว่าเขาจะขึ้นได้ค่ะ ปรากฏว่าเขาขึ้นไม่ได้ <laughs> โอเค แพ้ไปนะคะ ไม่เป็นไรนะ อ่ะ ลองออเดอร์นี้ค่ะ ต่อเลยนะคะ ออเดอร์นี้ต่อเลย ยืนยันแนวนะคะ ไม่แปลกอะไรนะ ที่เขาพยายามขึ้นนะคะ เขาขึ้นแท่งนี้ที่เราชนะไปนะ แล้วเขาขึ้นต่อไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาต้องยืนยันแนวก่อนค่ะ สุดยอดมากเลยนะคะ สวยมากเลยการยืนยันแนวในรอบนี้นะ คือกราฟนะคะ เวลาเขาวิ่งพยายามที่จะทะลุแนวเดิมของเขาไปนะคะ พยายามที่จะแนวทะลุแนวเดิมของเขาไปเนี่ย เขาจะต้องยืนยันแนวของเขาก่อน แต่ เราจะไม่รู้ว่าเขาจะกลับมายืนยัน แนวตอนไหนนะคะ เราแค่ อาศัย มองดูเท่านั้นเองนะคะ โอเค ออเดอร์นี้ชนะไปสวยๆเลยนะคะ ออเดอร์นี้ชนะไปสวยๆเลย ตอนนี้เราชนะที่ กี่ไม้แล้วเนี่ย โอเค อยู่ที่ สิบเอ็ดจุด เจ็ดเจ็ด เหรียญนะคะ จาก สิบ เหรียญเนาะ เรากดไม้ละหนึ่งเหรียญนะคะ ไม้ละหนึ่งเหรียญนะ ไม้ละหนึ่งเหรียญ ตอนนี้อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ดเจ็ด นะคะ สิบเอ็ดจุดเจ็ดเจ็ด โอเค วันนี้น่าจะพอเท่านี้นะคะ น่าจะพอเท่านี้เพราะว่า เอ๊ะ เรา เราชนะสอง ชนะสาม แพ้หนึ่ง โอเค ชนะสาม แพ้หนึ่งนะคะ สิบเอ็ดจุดเจ็ดเจ็ด นี้เป็นการ โอ้ สิบเอ็ดจุดเจ็ดเจ็ด นะคะ Take Profit ไปที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ สิบเอ็ดจุดเจ็ดเจ็ด ถือว่าเป็น ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว ดังนั้นเราควรที่จะหยุดแล้วนะ เพราะว่าเป้าหมายเราอยู่แค่กำไร ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อวันเท่านั้นนะคะ พอร์ตเรามีแค่ สิบ เหรียญนะ พอร์ตเรามีแค่ สิบ เหรียญ นะคะ วันนี้เราได้ สิบเอ็ดจุดเจ็ดเจ็ด แม้จะเป็นเงินน้อยนะคะ ก็ วันนี้น่าจะโอเคแล้วนะ ที่ปิมเทรดให้ดูนะ ทั้งหมด สี่ไม้นะคะ ชนะ สาม แพ้ หนึ่ง นะคะ โอเคนะ ไม่ควรอยู่ในตลาดนี้นานเกินไปนะคะ สิบสาม นาทีนะวันนี้ นะคะ เปิดออเดอร์มาก็ซื้อเลยนะคะ อ่า สำหรับมือใหม่นะคะ วันนี้พาเทรดสำหรับมือใหม่และเราจะปั้นพอร์ต คือค่อยๆเทรดไปเรื่อยๆแบบ snowball นะคะ ค่อยๆเก็บสะสมกำไรไปเรื่อยๆนะ ออกไม้ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะคะ อันนี้เอาใจ พยายามมาทำคลิป เอาใจคนที่ ต้องการ เป็นมือใหม่ งบไม่มีเงินไม่มีนะคะ พี่ก็ทำ แบบน้องเลยนะคะ เงินไม่มีนะคะถือว่าเงินไม่มีพอร์ตเรามีเท่านี้แหละ อ่ะ โอเค เราเติมที่ สามร้อย นะคะ เริ่มต้นที่ สิบ เหรียญนะคะ สิบจุดศูนย์หก นะคะ ตอนนี้จบที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ดเจ็ด นะคะ สิบเอ็ดจุดเจ็ดเจ็ด นะคะ นะเดี๋ยว กลัวว่ามันจะสั้นเกินไปใช่ไหม เดี๋ยวจะพยายามพาดูนะ จะไม่เข้าออเดอร์แล้วนะคะ จะพยายามพาดูไม่เข้าออเดอร์แล้วนะ เราต้องการกำไรต่อวันที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป้าหมายนะ ออกไม้ละ สามเปอร์เซ็นต์ กำไรอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ Stop loss อยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ Stop loss โอเคปะ เดี๋ยวพาวิเคราะห์ค่ะ เดี๋ยวพาวิเคราะห์นะคะ จะพาวิเคราะห์ดูหนึ่งไม้นะคะ พาวิเคราะห์ดูหนึ่งไม้ อ่ะ ตอนนี้เขามายืนตรงที่แนวรับนะคะ โซนของแนวรับนี้นะ แนวรับนี้นะคะ เป็นแนวรับไหนเอ่ย น่าจะเป็นแนวรับเก่าที่พิมเคยตีไว้นะคะ เดี๋ยวพาวิเคราะห์ดูสักออเดอร์นะคะ แต่ไม่เข้าแล้วนะ เพราะว่าเรา บรรลุเป้า เป้าหมายวัตถุประสงค์แล้วนะคะ อ่า แนวโซนด้านบนค่ะ ที่จะดีดเขาลงนะ แบบนี้ไม่ซื้อนะคะ ต้องดู สายตากวาดดูด้วยนะคะ โซนแนวรับแนวต้านนะคะ ข้างบนเป็นแนวต้านแล้วนะคะ ดีดเขาลงได้ ดังนั้นเขาอาจจะปิดเป็นโดจิโซนนี้นะคะ ปล่อยเขาเลยนะ ส่วน ยู ซี ยู ซี นี้ขึ้นไปแล้วนะคะ ขึ้นไปแล้วเรียบร้อยนะคะ แท่งที่เราชนะเป็นแท่งนี้นะ สวยงามมากนะคะ ตอนนี้แนวต้านของเขาอยู่ไหนเหรอคะ เดี๋ยวหาก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดู time frame ที่หนึ่งชั่วโมงกันนะคะ ว่าแนวต้านเขาอยู่ไหน อ๋อ โซนนี้นะคะ โซนนี้เป็นโซนปลายไส้นะคะ เป็นโซนปลายไส้ของแท่งหนึ่งชั่วโมงนะคะ แนวนี้นะ เป็นกรอบราคาหนึ่งเลยนะคะ กลับไปที่หนึ่งนาทีเหมือนเดิมนะคะ อ่า โดนเทลงมาแล้วนะคะ โดนเทลงมาแล้ว อ่า โอ้โห เทมาแนวรับแล้วนะคะ เทมาแนวรับแล้วนะ ว้าว สวยนะคะ แนวนี้สวยนะ แต่เป็นแนวย่อยนะคะ เป็นแนวย่อย พวกนี้เป็นแนวย่อยทั้งหมดเลยนะ โอเค โซนนี้เป็นแนวรับนะคะ เป็นแนวรับ เคยรับราคาไว้ได้นะคะ ลงมาลึกๆมีโอกาสซื้อขึ้นได้นะคะ ลงมาลึกๆมีโอกาสซื้อขึ้นได้ แต่ตอนนี้เขาอาจจะลงไม่ได้แล้ว เพราะว่าเขาเจอแนวซ้อนนี้ดีดขึ้นนะคะ แนวซ้อนโซนนี้ ลึกๆนะคะ มีโอกาสซื้อขึ้นได้ แนวซ้อนนี้นะคะ ซ้อนย่อยนะ นี่ แนวซ้อนย่อยนี้นะคะ ที่จะดีดเขาขึ้นได้ แต่แนวซ้อนด้านบนก็ดีดเขาลงได้เช่นเดียวกันนะ ไม่ปลอดภัยนะคะ ทั้งซื้อขึ้นและซื้อลงไม่ปลอดภัยนะคะ เอ่อ อ่านยากนะคะ อ่านยาก อ่านยากมากเลย เพราะว่าแนวซ้อนนี้ แนวซ้อนนะคะ โซนแนวซ้อนที่ปลายไส้นี้ผลักเขาขึ้นนะ ตอนนี้นะคะ เขาก็จะโดนแนวซ้อนเส้นกริดนี้นะคะ ที่จะดีดเขาลงนะ เป็นแนวซ้อนเส้นกริดนะคะ แนวนี้นะคะ เริ่มดีดนิดนึงนะคะ ถ้าแรงซื้อเยอะจริงๆ เขาจะทะลุขึ้นได้นะคะ จะโดนเทนะคะ อาจจะโดนเทนะ ที่เส้นกริดนะคะ โซนเส้นกริดเทลงนะคะ นี่นะคะ เห็นไหม เส้นกริดนะ แนวรับแนวต้านมีแรงซื้อแรงขายแฝงอยู่นะคะ แต่แนวซ้อนเหล่านี้ก็ดีดเขาขึ้นได้เช่นเดียวกันนะคะ มาที่โซนแนวรับนะคะ มาที่โซนแนวรับ มาที่โซนแนวรับนะ มีแรงซื้อนะคะ อือหือ โอเคนะคะ วันนี้จบงานเพียงเท่านี้นะคะ จบงานเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สิบเก้า นาทีพอดีเนาะ จะได้ไม่เสียเวลาอะไรเยอะมากนะคะ คลิปสั้นๆ สบายๆ ชิวๆนะคะ เอาใจมือใหม่หัดเทรดนะคะ มือใหม่หัดเทรด แม่ค้าพาเทรดนะคะ พาน้องๆเทรดไปด้วยกันนะคะ มีน้อยก็ มีน้อยก็เทรดน้อยนะคะ ถือว่าเป็นการพาฝึกหัดแล้วกันนะคะ พาฝึกหัด พาฝึกอ่านแนวรับนะ ตอนนี้มาที่แนวรับนะคะ แนวรับนี้คนละโซนราคากันเลยนะ แท่งสีน้ำเงินเป็นแท่งแนวรับที่แข็งแรงนะคะ มีโอกาสส่งเขาขึ้นได้นะคะ แล้วเขายืนบนแนวพอดีเลยนะ ลงมาแล้วก็ยืนบนแนวนะคะ โอเค ถ้าให้ปลอดภัยคือรอแท่งนี้จบค่ะ เพื่อดูทิศทางเขาว่าเขาจะขึ้นหรือว่าเขาจะลงนะคะ นั่นคือปลอดภัยจริงๆนะคะ ปลอดภัยจริงๆ ต้องรอดู เขาจะขึ้นหรือว่าเขาจะลง โอเคนะคะ สิบ นาที ยี่สิบ นาทีนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ น้องๆใหม่ทุกคนนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาในตลาดนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวปิมจะพาเทรดไปด้วยกันนะคะ นะ เริ่มต้นจากเงินน้อยนี่แหละ เดี๋ยวพาเทรดตั้งแต่ สิบ เหรียญนี่แหละว่าเราทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ แล้วผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะคะ ฝึกนะคะ ฝึกให้เยอะนะคะ ฝึกให้เยอะมองกราฟบ่อยๆนะคะ มองกราฟให้ชิน จนมีกราฟเป็นเพื่อนนะคะ โอเคนะคะ บ๊ายบายนะคะ โชคดีเขียวรัวๆค่ะ สวัสดีค่ะ